สวัสดีครับคือเก้าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหาทำกินออมสินพาแซ่บครับผม มามาพี่น้องมา มื้อนี้พอน้องออมได้เมนู โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเลย ขนมเส้นครับผมหรือว่าข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนภาษาไทยเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ที่เด็ดเลยพี่น้องนี่ ทอดปลาชักเกอร์ครับผมนี่เนื้อปลาชักเกอร์เลยครับพี่น้องเนี่ย บีออกให้เบิ่ง นี่โอ้คัก นี่สิเลยพี่น้อง สุดยอดเนื้อ เนื้อปลาคอนี่อายพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออมนี่ปลานิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ปลานิดหน่อยที่พ่อน้องออมไป บ้านแหมาแล้วก็มาแล่ ที่ว่าเฮ็ดลงคลิปเดียวเลยพี่น้องนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ผมกรอบโอ้ครับ น้ำลายแตกเลยพี่น้องมานี่เด้อพี่น้องเด้อ อืม ให้เบิ่ง พ่อน้องออมตำแล้วไหม นี่ ตำมะกอครับผมเมนูมื้อนี้ตำมะกอ ทอดปลาแห้ง เอาละบาดเนี่ย เอา อืมครับ เบิ่งตอนไปแดกพี่น้องมึง ว่ะ เตอปลาก็ดีไหม ดีเลยพี่น้อง ว่ะ ดูน้ำลายแตกเลย มีซ่อนพี่น้องเนี่ย ซ่อน มีซ่อนพร้อมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ มาเนี่ยมาเด้อพี่น้องเด้อสุหม่องสุบอนนะครับผมพี่น้องทางไกลฟังไทยฟังลาวต่างประเทศในประเทศแจ่มกันครับพ่อน้องออม หาข้าวหาน้ำมากินกัน นี่พ่อน้องออม ได้เมนูนี่แหละตำมะกัว ได้ตอนปลาร้า แซ่บๆเหมือนกันครับตำมะกัวเลยพี่น้องเอ้ยสกุล นี่ขนมเส้นพี่น้อง เส้นนุ่มดีมื้อนี้บ่มีผักพี่น้องเอ้ยพ่อน้องออมย่างหา รอเก็บผักเกษตรก็บ่ได้ มีแต่มะละ ย่างว่ายิงย่างไปเก็บยอดเกษตรก็บ่มีพี่น้อง บ่มีก็บ่เอาหัวมันละ คำแรก คำนี้เพื่อพี่พี่น้องครับผมนำ อืม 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 ว่าแล้วมันสิแซ่บ นี่ปลาชักเกอร์ได้พี่น้องเนี่ย โอ้มึง อืม เนื้อเป็นเส้นเป็นเส้นพี่น้องอืม นี่สิเลยแซ่บ เนื้อ โอ้ยเป็นรสชาติเลย เนื้อปลาข้อนี่เจียวบ่ติด แซ่บ คักกูเนื้อปลาเชียงนี่พี่น้อง แซ่บอ่ะ เนื้อโอ้ยเป็น แน่นตึกเลย อืมอืม ต้องลองครับผม ผู้ใดอยาก รู้ว่าแซ่บบ่แซ่บต้องลอง ไปเบิ่งคลิปพ่อออมได้เลยครับพ่อออม ขั้นตอนการเฮ็ด การแล่การหมัก แบบใดลองเบิ่ง เฮ็ดได้นำเลย อืมแซ่บ หิวแล้วพี่น้อง สั่นแล้ว มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวเลยพี่น้องเด้อ ใส่ตำบักกอเลย อืม มาละ อืม ซื้อไปยัง อืม อืมปลาแดกนัวดีขนาดนี้น้องนะ อืม อืม ยอด อืม จอนสดเรา อืม นี่ปลานิดหน่อยครับเนี่ยอืม อืม ขั้นตอนการหมักก็บ่ยากเด้อพี่น้องเด้อขั้นตอนการหมักก็ ในคลิปเลยครับ พ่อออมเฮ็ดคลิปลงมาให้เบิ่งเนี่ยได้หยัง หมักทำตามเลยเด้แซ่บ อืมอืม บ่เค็มพอดี กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ยครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวพี่น้อง ย้ายไปเลยหนึ่งต้องเอาบ่ได้ซื้อ ขนมเส้นมาใส่ อืม กินได้ฮอดก้าง อืม อืม สุดยอด ปลากระเดือดครับเนี่ย ได้มาพอหวานทอดเตือน อืม นี่เนาะ ครับ อืม อืม ขอน อืม อืม ใส่ช้อนกันไป สดเอาเรื่อง อื้อหือ จับ อืม อืม เนื้อปลาชัคเกอร์บ้างแซ่บ แน่นปักเนื้ออืมมึง หอม คักพี่น้อง เผ็ดจังแซ่บ อืม เช้าจากกันนู่น สัวจากกันเลยพี่น้อง เอา อืม เอากันไป โอ้เผ็ดพี่น้องเลย อืม อืม เอาครับพี่น้องครับบัดนี้ หลังจากที่พ่อน้องออม ตำ บกอ ทอดปลา ชัคเกอร์กับปลานิดหน่อย ขนมเส้นพี่น้อง แซ่บ ฝากน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมากกดไลค์ ถือใจกดแชร์ พ่อน้องออมกับ ติดขอบตาดำเนี่ยน้อยดอกพี่น้องเพราะว่าเขากะครับผม มันต้องออกกะมากอะ ร้อนร้อนครับผม เฮ็ดสู้พี่สู้น้องเบิ้ง เพราะว่าไอ้ ธรรมดาครับผมบ่มีเวลาก็ต้อง ต้องสู้ต้องเฮ็ดอะ ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจเด้อครับผม ขอให้พี่น้องสู้ๆครับผมขอให้พี่น้องสู้ๆผู้ใดเฮ็ดคลิปแล้วอยู่ ขอลองเป็นกำลังใจให้ครับผม ฝากน้ำเด้อพี่น้องเด้อช่อง YouTube ก็หาทำกินออมสินพาแซ่บคือเก่าแล้วครับผม เพจก็ ชื่อเดียวกันหมดเลยครับผม TikTok ก็ชื่อเดียวกันครับผม TikTok ก็ออมสินพาแซ่บครับผม ขอให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับผม ผู้ใดว่าถ้าได้ผ่านกดก็สู้ๆครับผม ร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนครับ อี พี หน้าเจอกันไหมครับผม สวัสดีครับ